เรายังคงอยู่กับโควิด -19 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะดารานักแสดงหลาย ๆ ท่านนะครับเข้าทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและหลายท่านนะครับก็ตอนนี้ได้กลับบ้านแล้ว เช่นเดียวกันกับหนุ่มโดมจารุวัฒน์ครับก่อนหน้านี้เนี่ยอาการก็ทรุดๆทรงๆอยู่นะครับจากการที่เชื้อโควิด -19 เนี่ยมันลงปอดทำให้โดมเนี่ยมีอาการไข้ขึ้นสูงอย่างต่อเนื่องนะครับคุณหมอนี่ก็ให้ยาต้านไวรัสนะฮะแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ เจ้าตัวมีการอ่อนเพลียนะครับแล้วก็มึนหัว ท้ายที่สุดแล้วครับอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับมีแค่อาการลิ้นเนี่ยนะฮะที่ไม่รับรสอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาการที่บางคนก็พบบางคนก็ไม่พบนะแต่เกิดขึ้นกับหนุ่มโดมนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับเชื้อในปอดก็รักษาจนหายหมดแล้วพร้อมกับหยุดทานยาและเมื่อวานนี้
ค่ะ
25 ก็กลับบ้านได้แล้วด้วย โหถือว่าเป็นเรื่องราวที่ น่ายินดีนะฮะสำหรับหนุ่มโดมนะครับกลับบ้านได้แล้วแต่ว่าต้องกักตัวที่บ้านอีก 14 วัน
ใช่ค่ะเช่นเดียวกับสาวหยาดเลยคุณผู้ชมค่ะหยาดทิพย์ราชปาลค่ะก็ได้ออกจากโรงพยาบาลค่ะกลับไปพักฟื้นที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากหลังจากเข้ารักษามาได้14วันนะคะซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยเป็นห่วงเธอเพราะว่าติดโควิดในขณะที่กำลังตั้งครรภ์ได้16สัปดาห์ระหว่างการรักษาตัวเนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้หยาดเขามีเชื้อลงปอดนะแต่ว่าคุณหมอเนี่ยให้ยาต้านไวรัสค่ะแล้วก็ฉีดยาโรคประจำตัวของหยาดเนี่ยวันละ1เข็มมีโรคประจำตัวด้วยคุณผู้ชมเกี่ยวกับโรคเลือด
นะครับ ครับ
แล้วก็ลิ่มเลือดที่หยาดเขาเป็นอยู่แล้วจะต้องมีการฉีดยานะคะและเป็นแบบหลายปีแล้วแต่ว่าเขาบอกทั้งนี้ทั้งนั้นในการรักษาอะไรเนี่ยยาไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อลูกเลยด้วย
ฮะ โอ้อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับแล้วตอนนี้เธอก็กลับบ้านได้แล้วด้วย
ครับ
นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมค่ะพูดด้วยเรื่องของการพักผ่อนน้อยอันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครหลายๆคนเลยนะการพักผ่อนน้อยเนี่ยมาทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำค่ะแล้วก็ทำให้เกิดโรคนู่นนี่นั่นเนี่ยเข้ามาเช่นเดียวกับพี่ก๊อฟเบญจพลพี่ก๊อฟเบญจพลเนี่ยมีช่วงที่แบบกักตัวอยู่บ้านแต่พักผ่อนน้อยแล้วก็ไม่ทราบนะว่าพี่เขาทำอะไร
ครับ ฮะ ครับ
แต่นี่พอพักผ่อนน้อยปั๊บก็เลยป่วยเป็นงูสวัดค่ะเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดแสบปวดร้อนแล้วก็คันเหมือนเข็มทิ่มตามผิวหนังคุณผู้ชมทำให้ต้องหามตัวเองเข้าโรงพยาบาลทันทีทั้งนี้นะคะพี่ก๊อฟก็เลยฝากอัปเดตอาการให้ฟังอีกด้วยค่ะ
ครับที่ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาหาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับอาการตอนนี้ก็รวมๆก็ยังทรงๆอยู่นะฮะก็ยังปวดแสบปวดร้อนเหมือนเดิมแล้วก็อาการผดเม็ดใสอะไรที่มันขึ้นอยู่มันก็ยังขึ้นอยู่นะฮะปวดล้าเหมือนเดิมเจ็บแป๊บๆเหมือนเข็มทิ่มอะไรเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้คุณหมอคงมาวิเคราะห์แล้วก็เพิ่มตัวยา ให้ใหม่นะครับสัญญาว่าจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดแต่ว่าก็ฝากถึงทุกคนนะครับช่วงนี้โควิดมันระบาดมากๆเลยออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่หน้ากากนะครับแล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์พกพวก แอลกอฮอล์สเปรย์ติดตัวไว้ตลอดเวลาหยิบจับอะไรที่อยู่นอกบ้านก็ล้างมือนะครับเช็ดมือให้เรียบร้อยแล้วก็พยายามอย่าถอดหน้ากากนะจ๊ะดูแลตัวเองด้วยนะโควิดกำลังน่ากลัว take care ครับ
คร
โอ้โหัคนป่วยก็ยังมาให้กำลังใจเนาะ
บก็ ใช่นะครับเราก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ก๊อฟเบญจพลเหมือนกันนะครับขอให้พี่หายไวๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองจริงๆนะฮะอย่าพักผ่อนน้อยโรคเครียดเนี่ยบางทีร่างกายมันบ่งบอกออกมาเลยนะ
ค่ะ
โดยที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่เครียดก็ได้แต่ข้างในเราลึกๆเนี่ยมันเครียดจากสถานการณ์โควิด
เราไม่รู้ตัว
-19 นะฮะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองครับดูวันบันเทิงดูช่องวัน31ผ่อนคลายกันไปจะได้ไม่เครียดนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ